ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับสวัสดีแรงๆครับพี่น้องครับสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้บ่ได้มารีวิวรถไถได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับเข้าใหม่หนึ่งคันครับรถในตำนานครับ แอล สองร้อยไส้โค่นพี่น้องครับ แอล สองร้อย มา รีวิวภายในครับตัวนี้ครับเป็น นะครับรถจดทะเบียนนะครับปีสามหกพี่น้องครับสามหกครับ นะครับรถมีเล่มนะครับพร้อมชุดโอนนะครับเป็นนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ซี ดี ห้าหกครับ ซี ดี ห้าหก นะครับ สองพันห้า เครื่อง สองพันห้า ครับ นะครับแปดสิบสี่แรงม้าประมาณนี้นะครับ ซี ดี ห้าหก แปดสิบสี่แรงม้าครับตัวนี้ติดเทอร์โบพี่น้องครับ เจ้าของเดิมติดเทอร์โบมาให้นะครับพร้อมกับพวงมาลัย power เดิมโรงงาน อ่าดูภายในนะครับนี่ซีดน้ำสักนิดนึงพี่น้องครับ ดูภาพลักษณ์ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับอ่าเดินรอบๆคันนะครับ นี่นะครับรถในตำนานครับรถในตำนานไปเร็วๆครับ นี่ ดูภายในครับภายในโอ้ยภายในครับยังล่างทะละหล่อนอยู่ครับ <laughs> ตัวนี้ติดดำพี่น้องครับ เหตุผลที่ซื้อก็เพราะดำนี่แหละครับโอ้ยดำพี่น้องครับ ดำระบบไฟฟ้าอ่าตัวนี้ยางบรรทุกครับพี่น้องครับของมิชลินครับ สองสอบห้า นะครับทับ ทับเจ็ดหาพี่น้องครับ อาร์ สิบสี่ ครับ รอบๆคันไปเร็วๆครับเบื้องช่วงล่างครับช่วงล่างครับ โอ้ยนี่จัดเต็มมาเลยครับนี่ <laughs> จัดเต็มมาเลยเบิ้งครับเบิ้งโชคครับดูโชคแหนบครับเต็มครับ ตัวนี้เป็นรถของ ล้านวัสดุก่อสร้างพี่น้องครับแลนหินแลนทรายอยู่ประตำก็สี่ตันว่าสันว่าฮะ สี่ถึงห้าตันว่าสัน ต่ำสุดคือสามตัน ค่อยสิคุ้มครับ <laughs> ยางมันก็เลยแต่งมาสุดยอดครับนี่ โอ้บอกว่าเหมาะเอาไปแก้ปามครับแก้ปามแก้เขาพี่น้องฮอดล่าแล้วก็เทบึ้มเลยเด้ออ่ะ รีวิวแบบเร็วๆครับ อืม รถสตาร์ทติดง่ายครับพี่น้องครับ ผมทดลองขับมาแล้วเบรกคลัตช์ดีมากๆเลย โอเคนะครับรีวิวแบบเร็วๆครับ